โรงเรียนบ้านนาหัวภู ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า บ้านนาหัวภู ตำบลนาโศก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร มีเนื้อที่ ยี่สิบหก ไร่ หนึ่งงาน สามจุดเก้า ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร โดยโรงเรียนบ้านนาหัวภู เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด สี่สิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน โดยมีนายจิรวัฒน์ ทเสนทศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาถ่อน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาหัวภู องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารสถานศึกษา และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการ การประชุมข้าราชการครู มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาบริหารกิจการพัฒนาผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และการปฏิบัติเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียนเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตาม และประเมินผล มีการรายงานดำเนินการและการนำผลไปปรับปรุงพัฒนาจัดการระบบดูแลช่วยเหลือ แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าและมีการนำไปใช้ในการปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ร่วมมือ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษา ร่วมงานกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการอบรมพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่สอง การประเมินระดับความสำเร็จ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ได้ดำเนินงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ตามนโยบาย ห้า คิว โมเดล นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ได้ปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ไม่เคยถูกลดโทษทางวินัย โดยปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออกและทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด การดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ สิบ มีวินัยและการรักษาวินัย ผลงานและกิจกรรมที่ดำเนินการในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านนาหัวภู เป็นสถานศึกษาที่มีผลโอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา และบรรลุเป้าหมายเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านนาหัวภูเป็นโรงเรียนที่มีผลคะแนน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงกว่าระดับประเทศ และมีการพัฒนาร้อยละสามขึ้นไป และโรงเรียนบ้านนาหัวภูได้รับผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ อยู่ในระดับ เอ เอ และเข้ารับตราพระราชทาน มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ชั้นประถมศึกษา